Mazda สอง Sport เอส พี ตัวท็อปปี ยี่สิบสอง เข้าใหม่ราคาแค่ สี่แสน ได้สเกิร์ตรอบคันนี่สปอยเลอร์หลังกับ Cruise Control CarPlay แบบไร้สาย มาในราคาแค่บอสพาดู กับตัวนี้เลย Mazda สอง Sport หนึ่งจุดสาม เอส พี รถปี ยี่สิบสอง และเลขไมล์มาแค่ ห้าหมื่น เท่านั้นเองแล้วแล้วมาดูโฉมหน้าเขากันโฉมหน้ามาโคตรเท่กระจังหน้าโคตรสวย Diamond Grille ได้มาเรียบร้อยไม่พอนะตัวท็อปสุดนี่ ตัวนี้กล้องรอบคันมีมาให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์กระยะด้านหน้าตัวนี้ก็ให้มาอีก สี่ จุดไฟหน้าก็โคตรเท่เป็นแบบ แอล อี ดี Projector มาเรียบร้อยโคตรโฉบเฉี่ยวโฉมรถก็คือแบบทรงนี่คือโฉบเฉี่ยวเลยตรงนี้เดี๋ยวมีการเก็บงานให้พวกรอยหินดีดพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเก็บงานให้เลยถือว่ารอยมาน้อยมากนี่มีรอยมาแค่เล็กน้อยแล้วตัวนี้ไม่พอนะได้สเกิร์ตรอบคันมาเรียบร้อยผมของ Drive S นะผม Drive หกแปด Drive S ได้เรียบร้อยแม็กตัวนี้แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นแม็กเลนโซ่นะครับพร้อมกับยางใหม่ปียี่สิบห้าเอาให้มาเรียบร้อยนี่สภาพรอบคันคือสวยมากเลยไฟเลี้ยวกระจกมองข้างได้มาเรียบร้อยพร้อมกับด้านล่างนี่ ตัวนี้กล้องรอบคันมีมาให้อีกไม่พอนะนี่ด้านข้างนะผม blind spot ตัวนี้ก็ให้มานี่ขนาดอีโอคาร์นะเนี่ยออปชั่นอย่างครบตระกูลมาสด้าให้มาคุ้มๆอยู่ละนี่รอบคันเลยนะ นี่สปอยเลอร์หลังก็เปลี่ยนมาให้แล้วผมของ Drive S เหมือนกันสเกิร์ตรอบคันมีให้เซ็นเซอร์กันระยะถอยหลังมาอีก สี่ จุดนะผมกล้องบันทึกหลังรถมีให้กล้องถอยมีให้เรียบร้อยผมอยู่นี่เลยนะครับนี่อย่างสวยนี่ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กนะเพราะฉะนั้นเรื่องของพื้นที่เก็บสัมภาระน่ะตัวนี้ให้มาครบๆอยู่แล้วรวมถึงนะเรื่องของโครงสร้างดูกันคร่าวๆแล้วกันนี่ น็อตเดิมไม่มีขยับผมฝาท้ายเดิมนะครับแบบนี้เลย sealer เดิมตะเข็บไม่มีแตกเม็ดอาร์คชัดเจนโคตรสวยไปเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกัน และเป็น Mazda นะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องออปชั่นเขาให้มาครบอยู่แล้วไม่ว่าเป็นพวงมาลัย multifunction เนี่ยให้มาแล้วแล้วพี่ดูลายหนังนะนี่ลายหนังโคตรชัดไม่มีลอกพวงมาลัย multifunction พร้อมกับ cruise control ให้มาเรียบร้อย paddle shift มีให้อีกบอกเลยสับเกียร์มันเลยทีนี้ เรือนไมล์ตัวนี้ก็มาสวยมาสปอร์ตดีไซน์ตามเอกลักษณ์ Mazda เลย คิดว่ารถแข่ง นี่เลย Head Up Display มีมาให้เรียบร้อยนี่ชิคๆเลยครับผมถัดกันไปนะ จอกลางตัวนี้เป็นจอ touchscreen มาเรียบร้อยแล้วผมเป็นจอ touchscreen พร้อมกับเชื่อมต่อ CarPlay แบบไร้สายได้เรียบร้อยแล้วไม่พอนะ นี่ กล้องรอบคันเขาก็มีให้ สามร้อยหกสิบองศาแล้วปรับได้หลายมุมด้วยแบบนี้เลยนี่ บอกเลยว่าคุ้มเลยคันนี้ ไม่พอนะ ถัดลงมา Air Auto มีให้ไม่พอนี่ตัวท็อปก็ให้ Wireless Charge มาเรียบร้อยแล้วนี่ไง Mazda ออปชั่นมาครบๆเบาะก็เท่ตัวนี้เบาะได้เป็นหนังตัดกับผ้าเป็นสอง material และตัวท็อปสภาพสวยขนาดนี้นะ มาในราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าเกิดใครชอบคันนี้นะ พิมพ์สนใจไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ